สวัสดีจ้ะพี่น้อง เมนูเย็นนี้ ย่างเนื้อหมูให้น้องเจเจเด้อจ้ะ ตอนเย็น ไว้กินมื้อเย็นเด้อจ้ะ จ้ะ ข้างบ้านสาวต๊อกมี ดอกอะไรเอ่ย มันเรียกดอกอย่างจ้ะนี่ สาวต๊อกกับลูก อ้าวอยู่ๆคือมาอยู่ต้นไม้หน้าบ้านได้เนาะวะ ดอกเพิ่นอย่างงามเลยเด้อจ้ะ อันนี้ดอกตูมเพิ่นนี่ บ้านสาวต๊อกเรียกอย่างก็บ่รู้แต่สาวต๊อกเรียกว่าดอกกล้วยไม้บ่ เพิ่นอยู่ในต้นเพิ่นนี่ อยู่ในต้นนี้จ้ะ เออ เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนี่ดอก สีม่วงอมขาว ขาวอมม่วง สวย สวย และก็มีอีกพันหนึ่งด้วยจ้ะนี่ ต้นเพิ่นเป็นรูปหัวใจ คือเป็นรูปหัวใจแต่ว่าดอกเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ ดอกเพิ่นจ้ะ สาวต๊อกก็บ่รู้ว่าเพิ่นเรียกดอกหยัง ดอกไม้ ดอกไม้ป่า อยู่ข้างบ้านสาวต๊อกเด้อจ้ะ นี่บ้านสาวต๊อกอยู่นี่จ้า ครัวนี่หันคือแฟนสาวต๊อกทำเองเด้อจ้ะ บ้าน บ้านหรือครัวตรงนี้ค่ะ แฟนสาวต๊อกทำให้เอง แฟนสาวต๊อกมาตอน ที่เพิ่นมาช่วงสงกรานต์เด้อจ้ะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ เฮ็ดเองเลยเด้อจ้ะ ทำเองหมดทุกอย่างเด้อจ้ะ แม้กระทั่งมุงหลังคา ตีไม้ระแนง เพิ่นทำให้เอง ทำกันเองสองคนผัวเมีย แต่ทีนี้แฟนสาวต๊อกหันเพิ่นกลับไปทำงานอยู่กรุงเทพ สาวต๊อกอยู่กับลูกสาว อยู่กับลูกชาย อยู่บ้านหลังนี้ รอแฟนสาวต๊อกกลับมา ข้างบ้านสาวต๊อกรอบๆ ดอกไม้ ดอกคูณ ข้างบ้านสาวต๊อกจ้ะ ข้างบ้านสาวต๊อก เนี่ยทางเข้าบ้านจ้ะ นู่นบ้านสาวต๊อก หลังนู่นจ้ะ ดูรอบๆบ้าน ถนนซอยเข้าบ้านเด้อจ้ะ นี่ข้างบ้านตรงนี้ ถนนตรงข้าม ก็จะมีดอกคูณ เหลืองอร่ามเต็ม ถนนเลยเด้อจ้ะ โอ้โห อย่างงามเลย งาม เหลืองอร่ามงาม เต็มโคนต้นเลย ดอกคูณ พี่น้องจ้ะ ควายปู่ เอามาเลี้ยงข้างบ้านสาวต๊อกจ้ะ ตัดยอดให้สาวต๊อกเรียบร้อยนะ ดีนะ ที่ยังต้นใหญ่ยังรอด อันนี้สาวต๊อกปลูกเองจ้ะ พี่ป่าเปา พี่ป่าเปาร้อนเหรอ ฮะ ต้นมะละกอสาวต๊อกปลูกไว้จ้า ต้นใหญ่แล้วจ้ะ มีหลายต้นอยู่ในสวน นู่นบ้านจ้ะ บ้านสาวต๊อกเด้อจ้ะพาเบิ่งเด้อจ้ะ ที่รอบๆบ้าน ที่สาวต๊อกเองเด้อจ้ะพี่น้องนี่ หน้าบ้าน อันนี้หน้าบ้านที่โล่ง ตรงนี้คือที่สาวต๊อกจ้า อันนั้นก็คือ ถนนจ้า พี่ปะเปาย่างอยู่จ้า พี่ปะเปา มาเดี๋ยวรถทับ ที่ของสาวต๊อก น้ำพักน้ำแรงหามา ได้สองมือจ้า นี่จ้ะ ตรงนี้นะที่ของสาวต๊อกมาเลย เข้าไปนู่น แล้วก็จะไปเจอบ้านสาวต๊อกอยู่ข้างในนู่นจ้ะ แล้วก็ยังมีอีกหลังบ้านจ้า อันนี้สวนมันสวนอ้อยสาวต๊อกปลูกไว้ มัน ต้นมะละกอแล้วก็มีมัน มันญี่ปุ่น นี่จ้ะพี่น้องเบิง บักม่วงอยู่ต้นที่สาวต๊อกเลยจ้ะหน้าบ้าน โอ้ ดกอะหลี ดกปานต้นสิบินเด้อจ้ะพวก นี่ธรรมดาเด้อนี่ ต้นน้อยๆนี่เด้อจ้ะ ที่แปลงตรงนี้อ่ะสาวต๊อกซื้อเอาเด้อจ้ะพี่น้อง ต้นกันน้อยๆนี่เห็นบ่ แต่ว่าหาหมากหาดกขนาดเป็นยันดินพวก เป็นตั้งแต่ดินขึ้นไปจ้าพวก ลายลาย ดกขนาดเลยเด้อจ้ะนี่ จ้ะพี่น้อง ที่ตรงนั้นข้างหน้า ต้นมะม่วงนะข้างหน้าจ้า แต่วนมาอยู่ตรงนี้จ้ะ ข้างหลังบ้านอีกแปลงหนึ่งจ้ะ ที่สาวต๊อกอีกแปลงหนึ่งเด้อจ้ะหลังบ้านตรงนี้ ปลูกข้าวโพดไว้อยู่นี่จ้ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เด้อจ้ะ คนกินบ่ได้แล้วล่ะ หลังบ้านจ้า หลังบ้านสาวต๊อกจ้ะนี่ แล้วก็มีอีกแปลงหนึ่งโน่นจ้ะ โน่นตรงต้นไม้ใหญ่โน่นจ้ะ ตรงต้นไม้ใหญ่นั่นก็มีอีกแปลงหนึ่งจ้ะ ที่ทั้งหมดทั้งทั้งมวล อยู่ตรงนี้น่าจะสาม สามจุดจ้ะ แต่พี่น้องยามแลงจ้า พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน พาพี่น้องมาเบิ่ง รอบๆบ้านเด้อจ้ะนะบ้าน เพื่อนบ้านเด้อจ้ะนะ เพื่อนมีสวนดอกเพชรเด้อข้างบ้านสาวต๊อกจ้ะ ที่ของที่เพื่อนเอง พี่น้องจ้ะบักถั่วสาวต๊อกจ้ะปลูกไว้หลังบ้านจ้ะ งามอยู่ตัวล่ะได้กินหมากหลายรอบอะเด้นี่จ้ะปลูกไว้นี่ งามเป็นเป็นฟักอยู่จ้ะนี่ เป็นพุ่มอย่างงามเลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไร พามาเบิ่งรอบๆแถวบ้านสาวต๊อกจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า เบิ่งบ้านสาวต๊อกเด้อจ้ะ แฟนสาวต๊อกทำให้ ช่างว่าต้องจ้างจ้าเพราะว่า ทำเองได้ก็เลยทำจ้า